สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวย เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ติดถนนสาธารณะถึง สาม ด้านเลยค่ะ วิวภูเขานะคะ ปัจจุบันที่ดินเป็นที่นาค่ะ เนื้อที่ หนึ่งไร่สามงาน หกสิบ ตารางวา อยู่ตำบลนางแก้ว อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ดินของเรานะคะ ติดคลองซอยเส้นนี้ถึงสองด้านเลยค่ะ เลียบไปตามถนนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรเลย คลองซอยเส้นนี้ ปัจจุบันที่ดินเป็นที่นาค่ะ ตรงนี้เลย เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สาธารณูปโภคน้ำประปาไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตพร้อมเลยค่ะ เป็นโฉนดนสสี่จขุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ เนื้อที่ หนึ่งไร่สามงาน หกสิบ ตารางวา ยกแปลงเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยนะคะ ไฟฟ้าสามเฟสอยู่ติดด้านข้างของแปลงที่ดินเราเลยค่ะ นี่ค่ะด้านหลังของที่ดินนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยว การเดินทางสะดวกสบายเลย ใกล้ร้านค้าร้านอาหาร ห่างจากถนนสายหลักนะคะ เซเว่นอีเลฟเว่น สถานีตำรวจนะคะ โลตัสเอ็กเพรสเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ด้านหน้าแปลงที่ดินสามารถเข้าออกได้ถึง สอง เส้นทางเลยนะคะ ไม่เปี่ยว อยู่ในแหล่งชุมชนเลย มองเห็นวิวภูเขาด้วยนะคะ ฝั่งทางทิศตะวันตกค่ะ ส่วนฝั่งทางทิศตะวันออกแล้วก็ทิศใต้ตรงที่ดิมยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ติดกับถนนคอนกรีตเช่นเดียวกัน ด้านหลังที่ดินค่ะ ตามรั้วลวดหนามก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ปัจจุบันที่ดินเป็นที่นาอยู่ในเขตชลประทานค่ะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ น้ำมาจากเขื่อนท่าม่วงค่ะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลย แถวนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะคะ บริเวณรอบๆชาวบ้านก็ทำสวนทำการเกษตร แล้วก็เป็นที่นาที่อยู่อาศัยกันค่ะ ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงานเลย นี่ค่ะที่ดินเราเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ตามผังที่ดินที่ดีมแนบไว้เลยค่ะ หัวมุมที่ดินนะคะ ก็มีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ วิวโล่งกว้าง อากาศดีมากๆ เหมาะที่จะขุดโคกหนองนาเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินนะคะ เพียง แปดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จะถึงที่ดินเราเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างฝั่งทางทิศตะวันตกตรงนี้นะคะ ก็ติดกับเสาไฟฟ้าสามเฟสเลยค่ะ อินเทอร์เน็ตพร้อมนะคะ น้ำประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านค่ะ ฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะ ก็จะติดกับถนนลาดยางตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านเลย แหล่งน้ำดีมากๆ หาของทานสะดวกสบายเลย จากที่ดินนะคะ ไปยังตัวอำเภอโพธาราม ที่ว่าการอำเภอโพธาราม โรงพยาบาลโพธารามนะคะ เพียง สิบสอง กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ติดถนนสามด้าน เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ดินแปลงลักษณะแบบนี้นะคะ นานๆจะเข้ามาทีทรงสี่เหลี่ยมสวย ติดคลองซอยแบบนี้เลยค่ะ สาธารณูปโภคนะคะ มีทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย ดินดีนะคะ ต่ำกว่าถนนนิดเดียวเองค่ะ เป็นปกติของที่นาอยู่แล้ว ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมค่ะ ด้านข้างก็ติดกับเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยวเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ เหมาะที่จะซื้อเก็บมากๆเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้หายากมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นบ้านสวน ตามที่ดินชี้อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแนวเขตของที่ดินเลยค่ะ ฝั่งทางนี้นะคะ คือฝั่งทางทิศเหนือค่ะ กว้างอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เมตรนะคะ ส่วนฝั่งทางทิศตะวันตกเป็นถนนลาดยางเส้นนี้นะคะ กว้างอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรค่ะ ตามผังที่ดินที่ดีมแนบไว้เลย ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวย แหล่งน้ำดี เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย ติดถนนถึง สาม ด้านนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ จากที่ดินนะคะ ไปยังวัดเขาช่องพานถ้ำค้างคาวร้อยล้านนะคะ เพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าจากที่ดินไปยังอุทยานหินเขางู สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของราชบุรีเราเลยค่ะ เพียง สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย ฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะ ก็จะมองเห็นวิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ดีมทวนอีกครั้งนะคะ ที่ดินเนื้อที่ หนึ่งไร่สามงาน หกสิบ ตารางวา อยู่ตำบลนางแก้ว อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ถนนด้านหน้าที่ดินเข้าออกได้ถึง สอง เส้นทางเลยนะคะ ราคาขายยกแปลงเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยค่ะ เป็นโฉนด นสสี่จ ครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ สนใจติดต่อ ศู ย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ